สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ 19 สิงหาคมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดดูแบบเต็มจอให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ จะได้เห็นวันที่แล้วก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ฝนล่วงหน้านะคะ ในแต่ละช่วงเวลาว่าจะมีฝนตกที่บริเวณไหนจังหวัดไหนบ้างนะคะ โดยใช้แอป Windy ค่ะ โดยพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันพุธที่ 19 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะพาไปติดตามเรื่องพายุฮีโกสก่อนนะคะ เมื่อช่วงเช้าวันพุธนะคะ ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้นะคะ ขึ้นฝั่งไปแล้วจุดสีแดงๆนี่คือพายุนะคะ จุดสีม่วงๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ขึ้นไปทางบนของประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเข้าไปในประเทศจีน ตามที่คาดการไว้ตามแบบจำลองก่อนหน้านี้นะคะ ว่าจะมีการเข้ามาทางฝั่งเวียดนามด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ ก็ไม่ได้เข้ามาทางเวียดนามนะคะ ขึ้นเข้าไปทางประเทศจีนไปเลยนะคะ ดังนั้นพายุลูกนี้จึงไม่ได้เข้าใกล้ไทย แล้วก็ไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยค่ะ ส่วนที่ฝนตกหนักอยู่ในบางจุดของประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นอิทธิพลมาจากร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้ที่แอดมินทำคลิปคือเวลา 18 นาฬิกาค่ะ 6 โมงเย็นของวันพุธที่ 19 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้มีฝนตกอยู่ที่นราธิวาส ยะลา ปัตตานี สงขลาค่ะ แล้วก็มีบางๆแถวพัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีนะคะ ขึ้นไปที่ประจวบหัวหิน มีตกบางจุดตกหนักนะคะ กับรอยต่อจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีค่ะ แถวอยุธยา แถวนนทบุรี ปทุมธานีนะคะ มีตกบ้างค่ะ ส่วนภาคตะวันออกไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ช่วงเย็น แถวนครราชสีมาใกล้คอนบุรีมีตกบ้างนะคะ สุรินทร์กับบุรีรัมย์ช่วงล่างค่ะ ศรีสะเกษนะคะ มีตกนะคะ กับอุบลมีเป็นจุดเล็กๆค่ะ มุกดาหารนะคะ กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ดค่ะ ขอนแก่น ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ตกบางๆค่ะ หนองบัวลำพูใกล้นากลางนะคะ แล้วก็อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนครค่ะ นครพนมนิดหน่อยบางๆมากๆค่ะ ส่วนทางภาคกลางนะคะ นอกจากที่แจ้งไปแล้วก็มีนิดหน่อยแถวนครสวรรค์ แถวชัยนาทค่ะ ขึ้นไปทางภาคเหนือนะคะ มีที่ลำปาง ลำพูน แพร่ค่ะ อุตรดิตถ์นะคะ ส่วนแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ไม่เห็นนะคะ พะเยาน่านก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ เช็คเรดาร์สภาพอากาศฝนที่ตกจริงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราเริ่มพยากรณ์กันเลยนะคะ วิธีการดูฝนของแอป Windy คือบริเวณไหนเกิดสีคือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะคะ สีฟ้าตกเบาบางหรืออาจจะแค่ครึ้มหรือไม่ตกไม่ครึ้มก็ได้นะคะ แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพู คือจุดที่อาจจะมีฝนตกหนักที่สุดค่ะ เริ่มกันที่ 19 นาฬิกานะคะ 1 ทุ่มของวันพุธที่ 19 สิงหาคมค่ะทางภาคใต้ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้าจางๆนะคะ ก็จะออกชัดเจนหน่อยแถวใต้ตอนล่างนะคะ นราธิวาสค่ะ ใกล้เคียงกับที่ดูช่วง 6 โมงเย็นของเรดาร์นะคะ แล้วก็สีฟ้าจางๆในสงขลาพัทลุง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี แล้วก็ฟ้าจางๆแถวเพชรบุรี ราชบุรี ประจวบค่ะ ส่วนภาคอีสานจะเห็นสีแถวขอนแก่น กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบล บึงกาฬ สกลนคร หนองคาย อุดรธานี แล้วก็นครพนมนะคะ มีทั้งฟ้าปนเหลืองค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะอยู่โซนนี้นะคะ ภาคกลางไม่ค่อยเห็น ภาคตะวันออกไม่ค่อยเห็น ภาคเหนือเห็นจางๆนิดหน่อยนะคะ ทางเหนือตอนบนค่ะ ไปดูช่วง 3 ทุ่มค่ะ 3 ทุ่มนะคะ ก็จะเปลี่ยนอีกรอบนึง ภาคอีสานจะเห็น จุดหลักๆก็คือบึงกาฬ นครพนม สกลนครค่ะ ส่วนบริเวณอื่นเป็นสีฟ้าจางมากๆค่ะ แถวใกล้กรุงเทพนะคะ มีตกบ้างนะคะ กรุงเทพปริมณฑลอาจจะไม่ตกอาจจะแค่ครึ้มก็ได้นะคะ ฟ้าจางๆมาก ส่วนภาคใต้นะคะ ก็จะเห็นทางฝั่งอ่าวไทยของจังหวัดพัทลุงสงขลาค่ะ แล้วก็มีสีฟ้าในนครศรีธรรมราช ตรัง สตูล ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ภาคเหนือก็จะเห็นเหนือตอนบน เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยานะคะ ลำปาง น่านค่ะ ภาคกลางส่วนใหญ่จะจางๆนะคะ มีสีขึ้นนิดหน่อยแถวกำแพงเพชร พิษณุโลกนะคะ ถ้าจางมากๆแอดมินจะไม่ค่อยดูให้ละกันนะคะ ไปดูช่วงเที่ยงคืนค่ะ เที่ยงคืนแถว บึงกาฬนครพนมก็จะตกลดลงนะคะ สีจางลงค่ะ ส่วนภาคใต้ก็ยังเห็นสีอยู่ทางฝั่งอ่าวไทยนะคะ นครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ แล้วก็มามีจุดหนึ่งที่แถวภาคกลางนะคะ เป็นสีฟ้า ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ปทุมธานี อยุธยา ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทรา สระบุรีค่ะ ในโซนจังหวัดนี้นะคะ อาจจะไม่ตกทั้งหมดค่ะ นครสวรรค์ พิษณุโลกเป็นสีฟ้าจางๆนะคะ น่าน งาว เชียงใหม่ ขุนยวม มีสีฟ้าจางๆค่ะ ต่อไปไปดูเช้าวันพฤหัสนะคะ ช่วงตีสี่ตีห้า ก็จะมีเข้ามาทาง ฝั่งภาคตะวันออกนะคะ กับอีสานตอนบนบึงกาฬ นครพนม มุกดาหารแถวชายแดนลาวค่ะ ช่วงภาคตะวันออกก็เป็นฟ้าจางๆนะคะ แถวชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีนครนายก อาจจะเข้ากรุงเทพปทุมธานีนิดหน่อยค่ะนี่เช้ามืดวันพฤหัสนะคะ ส่วนภาคใต้ไม่มีค่ะ ต่อไปนะคะ 10 โมงเช้าก็จะเห็นแถวสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกนะคะ ภาคใต้ภาคอื่นๆไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ 12 นาฬิกาวันพฤหัสที่ 20 นะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ทางอีสานค่ะ กับเหนือตอนบนนะคะ ใต้ยังจางๆอยู่มากค่ะ ภาคตะวันออกก็ยังไม่เยอะนะคะ จะเห็นบ้างแถว สระแก้วนะคะสระแก้ว จันทบุรี ตราด แล้วก็จางๆแถวนครราชสีมาบุรีรัมย์ค่ะ ไปดูอีสานนะคะ จุดที่ออกสีเหลืองหน่อยจะอยู่ตั้งแต่ อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม กาฬสินธุ์นะคะ บ้านท่าสกลนคร อุดรธานี บึงกาฬ หนองคายค่ะ ชัยภูมินะคะ เพชรบูรณ์นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วนสปป.ลาวก็ตกเกือบทั่วเลยนะคะ เกือบทั่วประเทศเลยของลาวค่ะ ก็น่าจะเป็นอิทธิพลจากร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านนะคะ ก็จะเน้นทางเหนือตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนค่ะ อย่างเหนือก็เห็นแถวน่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่นะคะ โซนเหนือตอนบนค่ะ ต่อไปไปดูบ่าย 3วันพฤหัสค่ะ 15 นาฬิกาอีสานตกเยอะขึ้นนะคะ มาถึงอีสานตอนล่าง มีสีขึ้นทุกจังหวัดของภาคอีสานเลยค่ะ แต่มีสีเหลืองเป็นบางจุดนะคะ เริ่มที่ภาคตะวันออกก่อนนะคะ เป็นฟ้าจางๆแถวตราดจันทบุรีระยองสระแก้ว นครราชสีมา มีสีเหลืองที่บุรีรัมย์ มีสีเหลืองที่สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคามค่ะ มีสีเหลืองที่ตอนบนของอุบลราชธานีใกล้ชายแดนนะคะ ที่มุกดาหาร ที่สกลนครนาว่าบึงกาฬ มีสีเหลืองที่แถว อุดรรอยต่อขอนแก่นนะคะ แล้วก็ส่วนจังหวัดอื่นๆเป็นสีฟ้าปนเหลืองจางๆค่ะ ที่จะน้อยกว่าเพื่อนก็คือแถวชัยภูมินะคะ สีจะน้อยกว่าเพื่อน ส่วนจังหวัดอื่นๆได้ลุ้นทุกจังหวัดของภาคอีสานค่ะ เข้ามาทางเพชรบูรณ์ วิเชียรบุรีนะคะ มีสีส่วนภาคกลางก็จะเป็นฝั่งตะวันตกค่ะ กาญจนบุรีนะคะ ชัยนาท อุทัยธานี กำแพงเพชร พิจิตรค่ะ ส่วนภาคเหนือก็น่าน พะเยา เชียงราย เชียงใหม่ สีกระจายกันนะคะ แม่ฮ่องสอน ประมาณนี้นะคะ ส่วนภาคใต้จะเห็นใต้ตอนล่างค่ะ จะเน้นที่น่าจะแถวปัตตานี ยะลา นราธิวาส 3 จังหวัดนี้นะคะ แล้วก็มีสีฟ้าที่ขึ้นไปถึงสงขลา พัทลุง ตรัง สตูลค่ะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ วันพฤหัสนะคะ 19 นาฬิกา ภาคอีสานสีลดลงนะคะ ฝนลดลงค่ะ มาทางภาคใต้ก็จะเห็นเน้นแถวสงขลา ยะลานะคะ แล้วก็สีฟ้าจางๆแถวพัทลุง สตูล ตรัง ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ใต้ตอนบนไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนภาคกลางค่ะ ก็มีบางจุดที่ตกหนักนะคะ สีแดงอยู่ในชัยนาท อยู่ในอุทัยธานีนะคะ อยู่ในอ่างทองแถวนี้นะคะ อยุธยา สุพรรณบุรีค่ะ จังหวัดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปถึงนครสวรรค์ถึงกำแพงเพชรค่ะ รวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงที่เป็นสีฟ้าก็ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐมนะคะ อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์ แล้วก็ขึ้นไปถึงสุโขทัย มีสีเหลืองที่อุตรดิตถ์ใกล้วังชิ้นนะคะ ภาคเหนือจะเห็นแถวเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัยค่ะ เชียงรายนะคะ ส่วนไปฝั่งนี้ ส่วนภาคอีสานน้อยมากนะคะ มีเหลืองอยู่หน่อยนึงแถว นครพนมค่ะ แล้วก็ฟ้าจางๆบ้างแถวหนองคายเลย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ สุรินทร์ ศรีสะเกษค่ะ นี่คือช่วงค่ำวันพฤหัสนะคะ ไปดู3 ทุ่มวันพฤหัสค่ะ 3 ทุ่มนะคะ กลุ่มฝนทางภาคกลางก็ขยับ เข้ามาทางฝั่งขวาของหน้าจออีกนิดนึงนะคะ มาอยู่ที่แถวอยุธยา วงเวียนสระแก้วนะคะ อยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง แล้วก็จะเข้าลพบุรีแถวนี้นะคะ สุพรรณบุรี แล้วก็ส่วนฟ้าจางๆ ก็บริเวณใกล้จังหวัดที่กล่าวไปนะคะ นครปฐม กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี นครนายก สระบุรี ลพบุรี วิเชียรบุรี นครสวรรค์ บ้านโค้งวิไล กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลกค่ะ ส่วนภาคเหนือจะมีสีเหลืองแดงใน สุโขทัยนะคะ สุโขทัยตอนบนใกล้อุตรดิตถ์ค่ะ ส่วนภาคเหนือจังหวัดอื่นเป็นสีฟ้าจางๆกระจายค่ะ ภาคอีสานเห็นแถวเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ ตอนล่างไม่มีนะคะ 3 ทุ่ม ส่วนภาคใต้ ภาคใต้เห็นจางๆนะคะ แถวนครศรีธรรมราชพัทลุงค่ะ นอกนั้นไม่มีค่ะ อาจจะมีจุดที่ตกบ้างนะคะ ในจังหวัดที่ไม่กล่าว ถ้าบอกว่าไม่มีอาจจะมีตกแต่น่าจะไม่เป็นบริเวณกว้างเป็นจุดเล็กๆค่ะ สุดท้ายนะคะ เที่ยงคืน ก็ยังอยู่ทางโซนภาคกลางค่ะ ใกล้จังหวัดที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ก็ขยับมาทางขวาของหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นในโซนจังหวัดสระบุรี ลพบุรีนะคะ กรุงเทพปริมณฑล เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร นครราชสีมา ชัยภูมินะคะ แล้วก็เหนือก็จะเป็นน่าน พะเยา อุตรดิตถ์ สุโขทัย แพร่ แถวนี้นะคะ แล้วก็ภาคเหนือ ภาคอีสานก็จะเป็นตอนบน บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยเห็นนะคะ ภาคตะวันออกมีสีนิดหน่อยแถวชลบุรีค่ะ ต่อไปวันศุกร์นะคะ จะดูช่วงเที่ยงกับบ่ายเลยค่ะ ตีช่วงเช้าวันศุกร์นะคะ มีสัญญาณว่าฝนตกทางภาคอีสานฝั่งตะวันออกใกล้สปป.ลาวนะคะ โซนก่อนถึงสปป.ลาวค่ะ นี่เช้าวันศุกร์นะคะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ 12 นาฬิกาค่ะ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ สียังไม่ค่อยเข้ามา ใต้ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นใต้ตอนล่างค่ะ ภาคตะวันออก ภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบนค่ะ ไปดูบ่าย 3 วันศุกร์ค่ะ บ่าย 3 วันศุกร์สีกระจายทางภาคอีสานนะคะ ก็จะตอนกลางลงมาถึงตอนล่างค่ะ ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคกลาง ภาคเหนือตอนบนนะคะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะคะ ต่อไปปักหมุดสถานที่ค่ะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ จะเป็นการแจ้งตำแหน่งบนแผนที่ประเทศไทยในแอป Windy นะคะ ให้สังเกตจุดที่เป็นวงกลมสีขาวๆนะคะ นั่นคือตำแหน่งของแต่ละสถานที่ค่ะ แล้วก็จะมีการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าให้ 1 วันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วง 1 ทุ่มของวันพุธที่ 19 สิงหาคม ไปจนถึง 4 ทุ่มของวันพฤหัสที่ 20 สิงหาคมค่ะสำหรับค่าฝนนะคะแอดมินจะแจ้งเป็นหน่วยมิลลิเมตรค่ะ ค่าน้อยๆนะคะ ไม่ถึง 1 หรือว่า 1 2 3 ก็คือฝนตกเบาบางหรือว่าอาจจะไม่ตกนะคะ ส่วนถ้า 3 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นไปยิ่งสูงนะคะ ยิ่งมีโอกาสตกมากและก็ตกหนักค่ะ สถานที่แรกนะคะก็คือสะโบดค่ะของลพบุรีนะคะ อยู่ใต้ทอทหารของคำว่าประเทศไทยค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ 4 ทุ่มวันพฤหัสมี 2 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านโนนท่อนขอนแก่นค่ะ ใต้สระแอกของคำว่าขอนแก่นนะคะ ค่าฝนอยู่ที่บ่ายโมงวันพฤหัส 2 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะตำบลกระแชงของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก็จะอยู่ใต้ลอลิงของคำว่าอุบลนะคะ เกือบถึงเส้นชายแดนค่ะ ค่าฝน 1 ทุ่มวันพุธมี 2 มิลลิเมตร บ่ายโมงวันพฤหัสมี 3 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอคงของนครราชสีมาค่ะ ท้ายคำว่าประเทศไทยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ด่านแม่ละเมาจังหวัดตากค่ะ หน้าคำว่าพิษณุโลกนะคะ ค่าฝนอยู่ที่1ทุ่มวันพฤหัส 2 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปอำเภอคีรีมาศสุโขทัยนะคะ ก็จะอยู่ตอนล่างของสุโขทัยค่ะ ใช้ตำแหน่งเดียวกับบ้านสามพวงนะคะ อยู่ที่หน้าคำว่าพิษณุโลกค่ะ โอกาสเกิดฝนตกอยู่ที่ประมาณ1ทุ่มของวันพฤหัสนะคะ 3 มิลลิเมตรค่ะ ลำปลายมาศบุรีรัมย์ค่ะ อยู่ที่ตัว S คำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษนะคะ โอกาสเกิดฝนตกสูงที่ 4 โมงเย็นวันพฤหัส 9 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านแท่นขอนแก่นนะคะ อยู่หน้าขอนแก่นค่ะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 1 มิลลิเมตรค่ะ ภูเวียงขอนแก่นค่ะ เหนือขอไข่คำว่าขอนแก่นนะคะ บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 6 มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาลสุมอุบลค่ะ อยู่ที่ทอทหารคำว่าอุบลราชธานีนะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 2 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านคลองข่อยตะพานหินพิจิตรค่ะ เหนือสระอาคำว่าประเทศไทยนะคะ ค่าฝนน้อยค่ะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 1 มิลลิเมตรค่ะ บ้านเคืองในนะคะ เหนือลอลิงคำว่าอุบลราชธานีค่ะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 1 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปด่านขุนทดนครราชสีมาค่ะ ใต้ทอทหารคำว่าประเทศไทยนะคะ โอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ ค่าฝนมีแต่ไม่ถึง 1 นะคะ ม่วง 30 อุบลค่ะ เหนือรอเรือคำว่าอุบลนะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมีแค่ 1 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านดงนะคะ อุบลรัฐขอนแก่นค่ะ เหนือนอหนูคำว่าขอนแก่นนะคะ ช่วงเย็นวันพุธน่าจะมีตกไปบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนวันพฤหัสโอกาสเกิดฝนตกน้อยค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เหนือสอสลาคำว่าประเทศไทยค่ะ ค่าฝนอยู่ที่บ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นวันพฤหัส 2 ถึง 3 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปบ้านวังยาวนะคะ หรือว่า ตำแหน่งเดียวกับของโกสุมพิสัยมหาสารคามนะคะ ใต้สระแอคำว่าขอนแก่นค่ะ ค่าฝนอยู่ที่ 4 โมงเย็นวันพฤหัส 2 มิลลิเมตรค่ะ ศีขรภูมิสุรินทร์ค่ะ ท้ายคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษนะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสค่าฝนสูงเลยนะคะ 14 มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ท้ายคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัส 6 มิลลิเมตรค่ะ คาดว่าช่วงเย็นวันพฤหัสอีสานตอนล่างน่าจะเจอฝนนะคะ ต่อไปอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะ ใต้ออ่างคำว่าอุบลนะคะ บ่ายโมงถึง 1 ทุ่มวันพฤหัสมีค่า 2 ถึง 3 มิลลิเมตรค่ะ บ้านตาเสาห้วยราชบุรีรัมย์นะคะ 4 โมงเย็นวันพฤหัสมี 6 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่แล้วก็พยากรณ์อากาศแบบนี้บ้างนะคะ ก็แจ้งชื่อหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัดขอตัวสะกดถูกต้องไว้ที่คอมเมนต์ พร้อมกับคำว่าปักหมุดด้วยนะคะ อย่าลืมรายงานสภาพอากาศให้ด้วยนะคะ จากที่พยากรณ์ไปวันนี้นะคะ แม่นหรือไม่แม่น ตรงหรือไม่ตรงนะคะ สภาพอากาศเป็นยังไงตกหรือไม่ตกช่วงนี้นะคะจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งกรมอุตุแจ้งว่าจะเกิดขึ้นในช่วง 20-23 สิงหาคมนี้นะคะ บ้านใครฝนตกหรือไม่ตกแจ้งข่าวกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ